วันนี้นะ ลวดลายไทยนะครับก็จะมีเอกลักษณ์เนาะแล้วก็จะมีลักษณะพิเศษคือสามารถนะครับต่อยอดได้เรื่อยๆนะแล้วก็เราเรียนรู้ลายไทยต่างๆนะครับถ้าเราไม่เข้าใจในลักษณะพื้นฐานลายไทยต่างๆแล้วเนี่ยเราก็จะไม่สามารถต่อยอดหรือประยุกต์นะครับให้เป็นลวดลายที่หลากหลายได้แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนนะ วิธีการ ปรับเปลี่ยนง่ายๆคือ transform วิธีการ transform สมัยนี้ต้องใช้คำว่า transform เนาะคือการปรับเปลี่ยนให้แบบว่าลวดลายที่มีนะครับเป็นอีกลายหนึ่งได้ง่ายๆนะวันนี้เราก็จะมาวาดแบบว่า ใน step ที่ทุกคนนะให้เข้าใจว่า ทุกคนที่นี่นะครับไม่มีพื้นฐานมาเลยนะครับไม่มีพื้นฐานแล้วก็ไม่เคยวาดมาเลยนะเพราะนั้นเราก็มานะครับเริ่มต้นนะง่ายๆเลยนะด้วยการ ต้องมีสมุดเส้นตารางนะอาจจะแนะนำเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาตีตารางเองนะครับสำหรับการวาดนะ เราต้องมีสมุดเส้นตารางนะครับแล้วเราก็ ให้ตีนะเส้นตรงกลางมา1เส้นนะครับ ตีไปเลยนะครับตรงกลาง1เส้นเราจะขึ้นโครงสร้างที่เป็นลักษณะกระจังก่อน เป็นกระจังตาอ้อยง่ายๆกระจังตาอ้อยก็จะมีลักษณะมาจาก ตาของอ้อยนะเวลาตาไม้ที่เป็นตาของอ้อยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะ อันนี้นะพอตั้ง ตรงแล้วเนาะ เปลี่ยนไหม เปลี่ยนดินสอ แต่คุณใช้ HB พอนะไม่ต้องใช้ 2B หรืออะไรมากกว่านั้นเพราะว่ามันจะเลอะคราวนี้ผมใช้ HB 2B เพราะว่าพวกคุณจะได้เห็นชัดเราตั้งเส้นตรงแล้วนะ แนวตั้งเราตั้งแนวนอนตัดไปเลย เป็นฐานเราจะมีตั้งเสาหลักแล้วเราก็ตั้งฐานเราจะเห็นว่ามีตัวหลักและตัวฐานแล้วเนาะ โอเคไหม คราวนี้ให้นับสัดส่วนให้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือสูงกว้างแต่ละด้านเท่ากันใช่ไหมคราวนี้นับเลขขึ้นไปนะ นับไปก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ให้ กะสัดส่วนเป็นเลขคู่นะครับ จะเยอะจะน้อยก็ให้เป็นเลขคู่คู่แล้วเป็นเลขคี่ได้ไหมเป็นเลขคี่ก็ได้แต่ว่าเวลาเรา เขาเรียกว่าตอนที่เรากะสัดส่วนเบื้องต้นระยะแรกเนี่ยมันจะยาก เพราะว่าเวลาหารมันจะไม่ลงตัวนะครับแต่ถ้าทำเป็นเลขคู่เวลาหารมันก็จะพอดีไงมันจะง่ายกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเรากะสัดส่วนเริ่มต้นเป็นเลขคู่นะจะใช้ขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็แล้วแต่จำนวนเลขขนาดมากน้อยก็แล้วแต่แต่ถ้าใช้เป็นเลขคู่มันจะง่าย ในการเวลาเรา แบ่งแต่ละส่วนแต่ละส่วนที่แยกย่อยนะครับ15 16 17อันนี้ผมจะวาดใหญ่หน่อยนะเพื่อทุกคนจะได้เห็นชัดนะครับ18 19 20ผมเอา20ถ้าสูง20นะ ฐานก็ต้อง20เพราะฉะนั้นฐานแบ่งครึ่งสองข้างก็คือข้างละ10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนาะ โอเคไหม นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอนะใคร กำลังเขียนอยู่ก็เดี๋ยวรอ ด้านซ้าย10ไปเนาะด้านขวา10นับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวรอทุกคน แบ่งระยะเลยนะครับ ตามนี้นะ วันนี้ทุกคน ผมจะสมมุติว่าทุกคนไม่มีพื้นฐานเลยเนาะแล้วคนไม่มีพื้นฐานก็มาเริ่มต้นกันใหม่แบบนี้นะครับให้นับเส้นตารางแบบนี้ฝึกด้วยเส้นตารางนะครับ โอเคตอนนี้เรากะระยะได้แล้วเนาะให้ลากเส้นมา เราจะได้โครงสร้างของรูปทรงสามเหลี่ยม ใช่ไหม เนาะเราจะได้โครงสร้างของรูปทรงสามเหลี่ยมแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะ เราก็จะปรับรูปทรงตรงนี้นะครับให้โค้งนะ ให้มีความโค้งเราเข้าไป1 2ฝั่งซ้ายฝั่งขวา อย่างละ2นะครับเราปรับ ให้ล้อเส้นเนี่ยล้อเส้น นี่มันเป็นหน้าจั่วไปหน่อยไม่เป็นไร ให้เป็นสามเหลี่ยมก็พอนะครับจะหน้าจั่วหรือว่า ด้านเท่าก็ได้ เราก็ปรับให้มันเป็นโค้งๆคล้ายๆรูปทรงดอกบัวก่อน การที่เราฝึกด้วยเส้นตารางเนี่ยถ้าเริ่มต้นเห็นไหมครับเขาจะมีไกด์ให้เรากะเนี่ยเวลาเส้นจุดตัดพวกเนี้ย เส้นจุดตัดพวกเนี้ย นึกออกไหมเส้นจุดตัดพวกเนี้ย จะมีไกด์ เส้นไกด์นะครับให้เรากะระยะได้นะอันนี้คือข้อดีของการ ฝึกวาดด้วยสมุดเส้นตารางนะครับ ถ้าไม่รู้จะซื้อตรงไหนเดี๋ยวผมปักตะกร้า เวลาเราสั่งซื้อนะ ทุกคนจะต้องดูก่อนนะครับว่าลักษณะเนื้อกระดาษหรือเส้นในตารางในสมุดที่เราซื้อน่ะเป็นแบบไหนนะ ให้ดูว่าที่สั่งไปนะครับ คราวนี้เราได้โครงแล้วเนาะ เราได้โครงลักษณะของดอกบัวตูมเหมือนดอกบัวตูมไหม บัวตูมไหมแล้วก็เคยได้ยินไหมว่า ลายไทยมีแรงบันดาลใจมาจากดอกไม้ชนิดหนึ่งจริงๆลายไทยมีแรงบันดาลใจมาจากดอกไม้แล้วก็ลวดลายมาจากธรรมชาติเนี่ยดอกไม้ใบไม้เยอะนะและดอกไม้ที่แบบว่าค่อนข้างมี อิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ในงานศิลปะไทยนะครับมากเลยก็คือดอกบัวนะเพราะว่าลวดลายไทยก็จะมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาและดอกบัวก็จะเป็นดอกไม้ที่นิยมมากนะที่แบบว่านำมาบูชาพระพุทธองค์แล้วเราก็จะเห็นเรื่องราวของดอกบัวนะครับเกี่ยวกับ พุทธประวัตินะครับตั้งแต่ประสูติเลยเนาะแล้วก็เราก็เห็นภาพพระพุทธองค์นั่งอยู่บนฐานดอกบัวนั่นแหละก็จะเป็นดอกไม้ที่มีอิทธิพลต่อลวดลายไทยด้วยเพราะว่าลายไทยก็มีการสืบทอดมาโดยการเผยแผ่ศาสนาจากอินเดียเข้ามานะครับเป็นลักษณะสื่อการสอนในสมัยยุคโบราณเนาะแล้วก็ถ่ายทอดเข้ามาจนเป็นลักษณะลวดลายให้เราซึมซับในปัจจุบัน คราวนี้ทุกคนวาดโครงสร้างดอกบัวได้แล้วเนาะ ต่อมา ให้หาจังหวะแบ่งครึ่งตรงกลางเราวาดเป็น10นะเราวาดแบ่งง่ายๆก็คือครึ่งครึ่งก็คือ10อันนี้ก็ครึ่งหนึ่งก็คือ10นะ ฝั่งนี้ก็คือ5ใช่ไหมฐานล่าง เพราะข้างล่าง10เนาะข้างบนเป็น10ข้างล่างเป็น5ครึ่งครึ่งนะ ฝั่งซ้ายก็คือฝั่งเนี่ยฐานเนี่ยคือ10แนวเส้นตรงเส้นตั้ง10แต่ฐานล่างเราแบ่งครึ่งหนึ่งครึ่งละ10เนาะเนี่ยก็เป็น10 10อันนี้เป็น5เพราะข้างบนเป็น20นะมาจะเพิ่มเนี่ยข้างบนยังงงอีกข้างบนเนี่ยแนวตั้งเป็น20ฐานล่างก็เป็น20เนี่ยผมพูดผิดไปมาเมื่อกี้นะ แล้วก็แบ่งครึ่งครึ่งก็จะเป็นข้างละ10เพราะฉะนั้นข้างบนแบ่งครึ่งหนึ่งก็เป็น10ด้านล่างฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ฝั่งละอันฝั่งละครึ่งก็เป็น5นะครับงงไหมไม่งงหรอก ครู เข้าใจเองว่าไม่งง แล้วเราก็ตีมาตีเส้นมานะครับตีเส้นมาเลย นะ เดี๋ยวจะรอ ตีย่างตีแล้วเนาะมา คราวนี้เวลาฝึกเริ่มต้นอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่า ศิลปะนะเป็นงานที่ เราสามารถค่อยๆซึมซับได้นะครับแล้วก็เป็นการฝึกฝีมืออย่างที่บอกว่าชีวิต หรือว่าลักษณะที่ งานดูมีชีวิตและซึมซับถ่ายทอดไปกับบุคคลอื่นๆได้เนี่ยมันจะต้องมาจากข้างในโดยเฉพาะงานศิลปะเพราะจริงๆอ่ะ ศิลปะก็คือสื่อกลางเนาะ ที่ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนะครับ ของศิลปิน ให้ไปสู่ผู้เสพก็คือผู้ชมนั่นเองเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะทำให้งานมีชีวิตหรือถ่ายทอดอารมณ์ได้เราก็จะต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับ ถ้าเราอยากให้ตื่นเต้นเราก็อาจจะวาดให้มีอารมณ์ตื่นเต้นแล้วเราใช้หลักการทักษะที่เรามีนะ ถ่ายทอดออกมาให้ดูเป็นตื่นเต้นดูสนุกดูเร้าใจอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราอยากให้ดูอ่อนช้อนอ่อนหวานเพราะว่าลักษณะลายไทยก็จะแนวที่แบบว่า ทำเพื่อ บูชาพระพุทธศาสนาหรือว่าเคารพพระพุทธองค์นั่นแหละส่วนใหญ่ก็จะมีความสวยงามวิจิตรแล้วก็นอบน้อมคราวนี้เราก็ปรับพอเราได้เส้นเราก็ลากเส้นโค้งปรับให้เหมือนดอกบัวซ้อนกัน2อัน เนาะในนอกซ้อนกัน2อันนะครับ หลังจากนั้นเราก็หาจุดครึ่งหนึ่งนะครึ่ง หนึ่ง แต่จริงๆถ้าเส้นตรงนี้มันจะมีเส้นตัดอยู่แล้ว เราก็หาจุดตรงนี้นะที่ความข้อดีของการใช้เส้นตารางนะครับเนี่ยมันจะมีจุดเส้นตัด นึกออกไหมก็จะมีจุดเส้นตัด ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ นี่นะ เราก็ลากผ่านจุดเส้นตัดไปนะเบื้องต้น ลากขึ้นไปนะฮะ ซ้ายขวานะเนี่ยตัดจะด้านล่างแล้วก็หาจุดเส้นตัด เห็นไหม จุดเส้นตัด แล้วก็ตัดไปนี่แหละ เป็นการแบ่งแบบเบื้องต้นเดี๋ยวเราต้องตัดให้เท่ากันด้วยนะ ขออภัยขออภัย จุดกะระยะก่อน เนี่ยพอผิดเราจะเห็นเลยใช่ไหมพอมันเส้นไกลเนี่ย เพราะลายต้องมีความสมมาตรคราวนี้เราตัดครึ่งนี้บ้าง เราลากมาตรงนี้มาด้านล่าง จุดเส้นตัดเราจะแบ่งเป็นข้างละ3ส่วน อันนี้โครงที่เห็นคู่กระจังตาอ้อยตรงไหนเนี่ยแหละเสร็จได้กระจังตาอ้อยแล้วนะ นี่นะจุดเส้นตัดแล้วก็เนี่ยลากจุดจากล่างนะครับค่อยๆโยงไปเบื้องต้น ครูแล้วเราต้องตีตารางแบบนี้ตลอดไหมไม่ต้องถ้าเราคุ้นแล้วเราทำคล่องแล้วเราก็ไม่ต้อง แต่นี้ ผมสมมุติว่าทุกคนไม่มีพื้นฐานเลยแล้วกะระยะ นี่คือโครงสร้างของกระจังตาอ้อยแล้วนะ เนี่ย กระจังตาอ้อยก็จะง่ายๆเนี่ย นึกถึงตาของต้นอ้อยอ่ะเวลาต้นอ้อยเวลาจะออกใบออกมาเนาะเขาก็จะมีตาขึ้นมา เขาจะเรียกว่าตาอ้อย ก็จะเป็นโครงลักษณะกระจังตาอ้อย แล้วกระจังตาอ้อยส่วนใหญ่เราเห็นก็จะบากแค่ครึ่งนี้ บากประมาณ ครึ่งหนึ่งของตัวลายก็จะเป็นกระจังตาอ้อยแต่วันนี้เราจะใช้โครงกระจังตาอ้อยแต่จะปรับเป็นลายใบเทศนะครับ โอเคเนาะ คราวนี้ พอเป็นใบเทศเราจะแบ่งครึ่งครึ่ง เรากะระยะได้แล้วนะตรงนี้นะอันนี้ครึ่งบาทคราวนี้เราปรับเส้นตรงนี้ให้เป็นเส้นโค้งเหมือนตัว S อย่างเงี้ย ก็เป็นการบากชนิดหนึ่งการบากก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับในงานศิลปะไทยนะ เราปรับมาให้โค้ง อย่างนี้นะ ทีละสเต็ป ครูแล้วเราลากเส้นมาทำไมเป็นไกด์ไงเนี่ยเป็นแกน ว่าให้เรากะระยะได้ใช่ไหมถ้าเราไม่มีแกนเราจะกะระยะไม่ได้นะครับ กะระยะไม่ถูก ไม่ใช่ไม่ได้เพราะว่าถ้าทำบ่อยๆก็จะกะได้เพราะว่ารู้จังหวะแล้ว แต่ถ้าไม่มีแกนเราจะกะระยะไม่ถูกนะ แต่ถ้ามีแกนที่ลากไปนำสายตาเนี่ยมันจะทำให้ช่วยให้เรากะระยะได้ดีขึ้นนะครับ สวัสดีครับคุณกราตาเดียวแกะพระราหู สวัสดีครับคุณสับสการ อ่านผิดขออภัยนะ บังเอิญไม่ถนัดภาษาอังกฤษเท่าไหร่ สุสกรปะ สุสกร ชัยเสมนะ อ่านผิดขออภัยนะ สวัสดีคุณนิโคเอสทีสวัสดีคุณแจ็ค รัตติ สวัสดีคุณพานุ156นะครับ มาต่อเนี่ยเราจะได้ลักษณะของกระจังตาอ้อยละเนี่ยคือลักษณะกระจังตาอ้อย พื้นฐาน คราวนี้ เราก็สามารถปรับได้คราวนี้เราก็จะมาปรับให้เป็น ใบเทศเนาะ ง่ายๆเลยเราก็ลากตรงนี้แบ่ง เรามีเส้นตรงนี้แล้วเนาะ เส้นไกด์นี่นะเราก็ทำแบบนี้ซ้ำกันแต่ว่าเราไม่ทำลึก อันนี้มาลึกชน สอดไส้ด้านในโครงด้านในเนาะอันนี้ทำแค่ครึ่งเดียวเราลอง ลากไปแค่ครึ่งเดียว มาซ้ายขวาลากไปแค่ครึ่งเดียวกะไปแค่ครึ่งเดียวตามแกน แบบนี้กะแค่ครึ่งเดียว เห็นไหมครึ่งเดียวเนาะ คราวนี้เรามาข้างบนบ้างข้างบนเราก็กะว่าครึ่งหนึ่ง ที่กะง่ายเนี่ยเราดูตรงนี้นะก็ลากมา เนี่ยนะอะไรอย่างก็มีเส้นตัดตรงนี้เห็นไหมจุดตัดเนี่ยข้อดีของเส้นปะหรือเส้นตารางก็แบบนี้แหละ มันจะมีระยะเห็นไหม ที่เรากะได้จะช่วยให้เรากะระยะสายตาได้แต่อย่าลืมนะเวลาซื้อ สมุดสั่งตอนสั่งนะครับเช็คให้ดีๆนะว่า เป็นเส้นกิจหรือเส้นตารางแบบนี้ไหมเนื้อกระดาษนะครับเดี๋ยวเกิดการผิดพลาดมาได้นะ จะได้ของที่ถูกต้องและใช้งานได้นะครับเพราะว่าในร้านเขาจะมี หลายเส้นลักษณะหลายเส้นนะครับ ก็ให้ดูว่าถ้าเป็นสมุดเนื้อแบบนี้ก็จะเป็นคำว่าสมุดเส้นกิจ หรือเส้นตารางนะครับดูให้ดีนะ พกพาง่ายก็ A5 นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ A5 นี่แหละ แต่เวลาวาดตอนหลังก็จะใหญ่หน่อยเพราะว่าบางทีเป็นภาพใหญ่ คราวนี้เราก็บากแบบนี้เหมือนกัน ครึ่งเหมือนกันนะ กะ ครึ่งเดียวไม่ต้องลึกเดียวกันเนี่ย ตามเส้นที่เราไกลไว้เนาะ มา เนี่ยเราก็จะได้ละ คราวนี้เราจะทำสอดไส้แบบเนี้ยข้างใน ครึ่งหนึ่งอันนี้10ใช่ไหมก็5วัด5เนาะอันนี้เราลากโค้งๆมาเลยนะครับ แบบเดียวกัน เนี่ยเราพอมี ตารางช่วยเส้นตารางช่วยมันก็จะง่าย ประหยัดเวลาไม่ต้องติดตารางนะอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นไกด์ได้ ไม่ใช่แค่ฝึกหรอกตอนปัจจุบันนี้ผมทำงานผมก็ใช้เส้นสมุดเส้นตารางทำงานเหมือนกัน ครับ สอดไส้แล้วเนาะ ต่อไปเราก็จะสอดไส้ตรงนี้ลักษณะแบบนี้นะให้ดูครึ่งหนึ่งแล้วก็ลากโค้งมา ลากโค้งมาก่อนนะ ลากเส้นโค้งมาก่อน ลากเส้นโค้งมาไกลก่อนนะ ลากเส้นโค้งมาไกลก่อน มาเราลากเส้นโค้งมาไกลแล้วนะคราวนี้ตรงนี้เราแบ่งอีกทีหนึ่งเราลากมา เนี่ยระยะประมาณนี้ ตีเส้นมาก่อน ดูให้มันเท่ากันด้วยนะอันนี้ไม่เท่ากัน ความสมมาตรก็คือการสมดุลนะครับสมมาตรหรือสมดุลนั่นเองคุณอาจจะไม่เข้าใจว่าสมมาตรคืออะไรครับสมมาตรก็คือความสมดุลนั่นแหละ ได้แล้วเนาะอันนี้เราปรับให้โค้งให้เส้นโค้งขึ้น ให้เส้นโค้งขึ้น เราก็จะได้สอดไส้ง่ายๆนะครับสอดไส้ง่ายๆ ถ้าเราอยากให้ดูมีมิติเราอาจจะทำเป็นสอดไส้ข้างในอีกก็ได้ อันนี้10ก็ลองแบ่งครึ่งครึ่ง 10อันฐาน3เนี่ยครึ่งหนึ่งของ10ก็คือ5อย่างที่บอกว่าลองแบ่งครึ่งครึ่งดูเนี่ยก็ลาก มาเป็นตรงๆก่อนก็ได้นะถ้ายังไม่มั่นใจก็ตรงๆก่อนก็ได้นะครับนะ แล้วก็ ลากโค้งไป อันนี้ก็เราจะสอดไส้อีกอันหนึ่งแหละ นะลายก็จะดูมีมิติ อันนี้ผมก็จะลากเส้นคู่ไปสักหน่อยดีกว่า จะได้ดูมีมิติ เนี่ยก็หนึ่งช่องตารางเห็นไหม พอเรามีเส้นตารางเนี่ยมันจะช่วยให้เรา ฝึกได้ดีขึ้น ง่ายขึ้นได้สะดวกขึ้น ในการแบ่งสัดส่วน อันนี้ครึ่งหนึ่งผมก็จะบาง อันนี้ผมย้ำเส้นให้เห็นชัดนะ อยากได้มีมิติก็เนี่ยสังเกตไหมว่าผมจะไม่ ไปเติมข้างนอกอะไรอีกเติมแต่ข้างใน แค่นี้เราก็จะได้ละเปลี่ยนลาย กระจังตาอ้อยให้เป็นลายใบเทศง่ายๆเบื้องต้นนะครูไม่เห็นผิวเราต้องฝึกแล้วค่อยปรับเส้นปรับเส้นไปเรื่อยๆฝึกแล้วปรับเส้นไปเรื่อยๆนะครับนะอย่าเพิ่งใจร้อนอันนี้เบื้องต้นนะเราก็ฝึกแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ไปสามารถพอฝึกบ่อยๆแล้วก็จะ ต่อยอดขยับไปได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยนะเนี่ยง่ายๆวิธีง่ายๆที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนนะกระจังตาอ้อยให้เป็น ลายประจำยามได้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตนิดนึงนะถ้าใครสนใจจะต่อยอดนะครับ ว่า จะต่อยอดนะก็มีคอร์สนะครับมีคอร์สนะเนี่ยคอร์สลายไทยพื้นฐานนะสำหรับงาน paint ก็คือชื่อเก๋ๆนั่นแหละก็คือลายไทยพื้นฐานแต่ฝึกวาดมือแบบเนี้ยแบบที่ผมสอนอย่างเงี้ยนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรียนรู้จากความเข้าใจจะได้ไปได้ไกลได้นะครับจะได้มีโอกาสที่จะสามารถทำได้แล้วก็ต่อยอดได้นั่นเองนะ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะถ้าใครสนใจนะครับก็จะมีคอร์สนะคอร์สออนไลน์นะครับเรียนได้นะครับที่ไหนก็เรียนได้นะเรียนได้เรื่อยๆนะครับไม่มีจำกัดเวลานะแล้วก็ข้อแตกต่างของหนังสืออย่างที่บอกข้อแตกต่างของหนังสือกับ คอร์สออนไลน์ก็คือหนังสือคุณเรียนคุณศึกษา ด้วยตัวคุณเอง แต่เวลาคุณมีปัญหาคุณไม่สามารถถามผู้เขียนได้ ถามผู้ที่เขาเขียนหนังสือได้ใช่ไหมแต่ว่าคอร์สออนไลน์ของผมนะก็คือเวลาคุณวาดนะครับ แล้วคุณสามารถส่งงานนะเข้ามานะครับเข้ามาให้ผมดูแล้วก็รับคำแนะนำของผมได้ การที่เราเรียนแล้วเราศึกษานะแล้วก็มีคนที่คอยแนะนำนะครับ แล้วก็คอยให้คำชี้แนะนะมันก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้น เป็นเร็วได้ขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกว่าหลายๆคนฝึกวาดตามจากหนังสือ แล้วก็ไม่สามารถออกแบบเองได้ต่อยอดเองได้วาดตามได้ดีเลย แต่ว่าไม่สามารถวาดโดยคิดเองได้ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ขาดก็คือการเข้าใจจากข้างใน การเข้าใจจากภายในนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าการที่จะต่อยอดได้และไปต่อในข้างหน้าได้ ก็จำเป็นอย่างยิ่งนะที่เราจะต้องเข้าใจจากรากฐานจากแหล่งกำเนิดเลยว่าอัตมาที่ไปเป็นอย่างไร และลักษณะลายต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานกับอะไร หรือออกแบบมาเพื่อใช้งานกับสิ่งใด และสามารถไปขยายผลต่อยอดได้กับเรื่องอะไร หรือนำไปใช้งานร่วมกับเรื่องอะไร อย่างเช่น อย่างกรณีเนี้ยเห็นไหมลวดลายลายกระจังตาอ้อยทำยังไงให้เป็นลายใบเทศได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะปรับหรือต่อยอดได้ มันจะต้องเริ่มจากการเข้าใจจากข้างใน เพราะฉะนั้นฝึกมือก็คือการฝึกฝีมือเนี่ยทำได้เส้นสวยอะไรสวยแล้ว แต่ยังมีหลาย ๆ คนที่ติดปัญหาว่าไม่สามารถไปต่อโดยการออกแบบลายเองได้ ไม่สามารถไปต่อโดยการวาดรูปแบบของตัวเองได้ หรือว่ามีลักษณะลายเส้นของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นคอร์สนี้ก็จะตอบโจทย์แก้ปัญหาในส่วนนั้นนะครับ เพราะว่าเราจะสอนกันตั้งแต่เริ่มเลย ตั้งแต่การใช้เส้นตั้งแต่แรก การโค้งตั้งแต่แรก ตัวเหงาหัวคว่ำหัวหงาย การเขียนหางไหล การเขียนแม่แบบลายไทยต่างๆ ที่จำเป็นจนท้ายสุดนะ เป้าหมายของคอร์สนี้ก็คือทุกคนสามารถออกแบบลายเองได้ ผูกลายได้ในพื้นที่ต่างๆ นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือผู้เรียนนะเรียนเสร็จฝึกวาดแล้วก็ส่งงานมาในกลุ่มนักเรียน ผมก็จะดูให้นะครับแนะนำให้ว่าควรจะปรับยังไงเส้นยังไง และใครที่แบบว่าวาดแล้วรู้สึกเส้นแข็งเส้นไม่ผิวผมก็จะบอกให้ด้วยนะว่าคุณควรจะปรับยังไง เพราะว่าแต่ละคนนะครับจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน พื้นฐานแตกต่างกัน ทักษะการวาดแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแต่ละคนจะมีปัญหาไม่เหมือนกัน และมีวิธีแก้ไขในแต่ละคนแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเราจะบอกไม่ได้เลยว่าโดยรวมแล้วต้องแก้อย่างไร เพราะฉะนั้นเป็นปัจเจกคนไปนะครับนะถ้าใครสนใจนะครับคอร์สออนไลน์นะครับก็ติดต่อมาได้นะกับคอร์สลายไทยพื้นฐานสำหรับงาน paint ก็คือการวาดลายไทยบนกระดาษพื้นฐานอย่างนี้แหละเพราะอย่างที่บอกพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าพื้นฐานเราไม่ดี เราจะต่อยอดไปยุคอะไรอย่างต่างเนี่ยยากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับผู้ที่อยากจะไปต่อนะครับนะกับคอร์สลายไทยพื้นฐานนะครับ